ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการ เล่น อีเวนต์บอลกิลครับของ Association Cup นะครับผม ก็อย่างแรกเลยก็คือเราต้อง ต้องอยู่ในกิลก่อนนะครับ หมายถึงว่าอยู่ใน Association ก่อนมันถึงจะเข้าร่วมอีเวนต์ได้นะครับผม ซึ่ง พอมันเริ่มอีเวนต์เนี่ยช่วงแรกนะมันจะเป็นช่วงอาทิตย์แรกครับที่ที่หัวหน้ากิลจะเป็นคนเลือกก่อนว่าเราจะทำทีมประเภทไหนอะไรเงี้ยครับผม อย่างรอบนี้มันเป็นมาด้วยแบบธีมที่เป็นแบบว่าเป็นทวีปครับ ก็คือเป็นทวีปยุโรปกับ ทวีปนอกยุโรปครับ ซึ่ง พอหัวหน้ากิลเลือกแล้วเนี่ย ก็คืออย่างเช่นถ้าสมมติว่าเลือกธีมที่เป็นทวีปยุโรปเนี้ย เวลาถึงเวลาเนี่ยเราก็จะต้อง ส่งได้เฉพาะตัวที่เป็น ทวีปยุโรปอย่างเดียวนะครับผม อ่า เสร็จ ก็คืออาทิตย์แรกเนี่ยเป็นการเลือกว่าจะเล่นแบบไหน พอถึงวันกำหนดที่เรียกว่าเป็น training period นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่จะเริ่มส่งตัวนักเตะนะครับ ซึ่งคนที่จะเข้าออกกิลเนี่ย อย่างช้าสุดเนี่ยต้องต้องเข้าหรือว่าออกเนี่ยก่อน training period นะครับ ถ้ามันเข้าสู่ช่วง training period แล้วเนี่ย เราจะไม่แบบ ไม่สามารถเข้าออกกิลได้แล้วครับ จนจนไปถึงช่วงที่มันแข่งขันเลย ครับผม อันนี้ก็จะมาเดี๋ยวมาแสดงวิธีการแบบว่าส่งตัวนักเตะ ให้ดูนะครับผม ครับผม อันนี้ก็เรากดไปตรง register เนาะ มันจะมีตรงนี้ player registration ตรงกลางนะครับ อ๋อ เมื่อกี้เมื่อกี้กดตรงปุ่มล่างซ้าย อันนี้ก็คือแบบว่า นักเตะที่กิลด์ส่งเข้ามากันอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่าถ้าเราจะส่งนักเตะเนี่ยต้องกดตรงปุ่มตรงกลางตรงนี้ อ่า แล้วก็กดตรง player list ครับ มันก็จะไปเข้า ที่ตัว นักเตะที่เรามีอยู่ในทีมนะครับ ว่าเราจะส่งตัวไหนเข้าไปในกิลด์นะครับ อันนี้ก็สมมติว่าเลือก Neuer เราก็กด Induct แล้วก็กดโอเคครับ ซึ่งเวลาส่งนักเตะเนี่ยจะได้เรื่องของ sharing point ด้วย อ่ะ อันนี้คือส่งไปสามตัวครับ คือ Neuer ตอเรียสแล้วก็แคมเบลครับผม พอส่งไปเสร็จเนี่ย ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นไลฟ์ จะมีปุ่มขวาล่างขวาสุดคือ re-register นะครับ สมมติว่าเราส่งไปวันจันทร์ใช่ไหม แล้วพอเราเตะลีกไปเรื่อยๆ จนวันอังคารวันพุธหรือวันศุกร์เราค่าพลังเนี่ยมันมันสูงกว่า ครั้งแรกที่เราเคยส่งไปเนี่ย เราสามารถกด re-register เพื่อว่าส่งซ้ำไปอีกทีนึงนะครับ ก็คือเป็นการส่ง ส่งนักเตะ แต่ว่ามันจะส่งได้เฉพาะตัวเดิมนะ แต่ว่ามันมันจะเป็นแบบการอัปเดตพลังตอนที่แบบพลังมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เสร็จเราก็สามารถมาดูที่ตัวทีม Line Up อะครับ มันจะมี View Only กับ Lock นะครับ ถ้า View เนี่ยก็คือดูดูเฉยๆ แต่ว่าแก้ไม่ได้ครับ ก็คือสามารถเข้าไปดูนักเตะที่ทุกคนเนี่ยช่วยๆกันส่งมาอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่าเราก็จะไม่สามารถทำการแบบเปลี่ยนเปลี่ยนแผนหรือว่าเปลี่ยน formation ต่างๆ ครับผม อย่างตอนนี้ก็คือกิวทำช่วยกันส่งตัวตำนานกันมา จะทำทีมตำนานครับรอบนี้ แต่ว่าอันนี้ก็ตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ครับอาจจะตอนนี้ก็ไปไกลแล้วเหมือนกัน ก็แต่เนี้ยถ้าอยากจะเปลี่ยนทำการเปลี่ยนแปลงเราต้องกดล็อกครับ ซึ่งวันหนึ่งอ่ะเราสามารถล็อกแล้วเข้าไปเปลี่ยนแปลงได้ สามสิบ นาทีครับ อืมเนี่ยก็จะสามารถแบบขยับ ขยับ position ได้ แล้วก็เปลี่ยนตัวจริง เปลี่ยนตัวสำรองได้อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ แล้วก็เรายังสามารถทำการแบบเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวในพูลอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราให้กดที่ตัวนักเตะแล้วก็มากดตรงตัวอักษรขึ้นลงตรงนี้นะครับผม อันนี้มันอันนี้ อันนี้เนี่ยกดเนี่ยไอ้ตรงตัวอักษรขึ้นลงเนี่ยเราก็สามารถทำการเลือกว่า เราเปลี่ยน เปลี่ยนให้เข้าไปอยู่ใน สิบแปด ตัวจริงนะครับ ก็สามารถทำการเปลี่ยนได้เนาะอันนี้นอยเออร์ก็เมื่อกี้เปลี่ยนกับกาซีอาร์แล้วนะครับครับผมอันนี้ก็จะคือเป็นการเรื่องส่งตัว แล้วก็การเข้ามาดู line up แต่ว่าพอเราล็อกเนี่ยอย่าลืมกด unlock ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ unlock เนี่ย มันก็จะค้างอยู่อย่างนั้น หมายถึงว่าเราก็เหมือนว่าเหมือนเราเข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงทีมอยู่ คนอื่นก็จะไม่สามารถมาแก้ไขได้ แต่ว่ามันจะค้างอยู่ สามสิบ นาทีครับ ส่วนอันนี้เป็น share point นะครับ ก็คือ คือที่สำคัญคือเรื่อง share point ถ้าสมมุติว่าเรา share point เนี่ยไม่ถึงสามร้อยแต้มเนี่ย เราจะไม่ได้รางวัลนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยบางคนอาจจะอันนี้เป็นวันแรกๆนะ ถ้าเราแบบไม่ส่งตัวนักเตะไม่กด train นักเตะเนี่ย มันก็จะไม่มีแต้มขึ้นครับ แต่ถ้าเกินสามร้อยเนี่ยมันจะเขียนว่า can claim หมายถึงว่าพอจบทัวร์นาเมนต์แล้วมันถึงจะมีสิทธิ์ได้รางวัลนะครับผม ซึ่ง share point เนี่ย พอ share point ของรวมของทั้งกิลด์เนี่ยก็จะบอกว่าเราอยู่ pool ไหนนะครับ ก็คือถ้าเกิน หมื่นห้าพัน ก็จะอยู่ pool หนึ่งอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็อย่างอันนี้ครับ ถ้าส่งนักเตะเจ็ดดาวจะได้สองร้อยแต้ม ส่งนักเตะหกดาวจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะครับ แล้วก็การ train ทีมกิลด์นะครับผม ถ้าอยู่ซูเปอร์สตาร์ก็คือเลเวลหกนะครับ ก็จะได้ยี่สิบแต้ม แต่ถ้าอยู่ ซูเปอร์สตาร์ X ก็จะได้ยี่สิบสองแต้มเนาะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่บอกครับ ช่วง entry period ก็จะเป็นช่วงแรกที่หัวหน้ากิลด์เรียก แล้วก็ช่วง training period ที่ ที่เราจะเริ่มแบบส่งนักเตะได้ แล้วก็ train ทีมได้นะครับ ส่วนเวลา ส่วนเวลาเราจะ train ทีมเนี่ย เราก็จะกดตรง training ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ ว่าจะ train แบบ attack defense อะไรเงี้ยครับผม นี่กด attack ไปมันก็จะ train นักเตะ ทุกตัวในกิลด์นะครับ แต่ว่าบางทีบางตัวมันก็จะไม่ขึ้นเนาะ ก็เป็นการช่วย train นะครับ ถ้า ปกติมันจะตัดกันที่เจ็ดโมงเช้านะครับ เวลาแบบ พอเจ็ดโมงเช้าปุ๊บเราก็เข้ามากด train ทีมได้นะครับผม ครับผม ก็คือหลักๆก็คือมาส่งนักเตะ ส่งนักเตะแล้วก็ช่วยกัน train ทีมครับ แล้วก็แต้มเนี่ยทำให้ได้ถึงสามร้อยแต้ม ครับผม ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ช่วงช่วงส่งนักเตะกับ train ทีมเนี่ยมันจะประมาณสักเจ็ดวันครับ พอพ้นเจ็ดวันนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นการแข่งครับผม